ค้นมา แล้วก็พิสูจน์ แล้วก็ พบแล้วก็ทดลอง นี่เรื่องทางฝ่ายวัตถุปัญญาทางฝ่ายวัตถุ เหมือนที่ใช้อยู่ในวงการวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน นี่เป็นเรื่องของพุทธศาสนามันก็ใช้หลักอันนั้นน่ะ ค้นคว้าเอามาแล้วก็พิสูจน์แล้วก็ทดลอง แต่มันวัตถุที่ถูกกระทำนั้นมันไม่ใช่วัตถุมันเป็นเรื่อง ทางนามธรรม เป็นเรื่องเกี่ยวกับกิเลสเกี่ยวกับโพธิ เป็นเรื่องนามธรรม ไม่ใช่วัตถุที่จะสร้าง จรวดจะสร้าง ปรมาณูให้กัน มันเป็นเรื่องทางนามธรรม เรื่องเป็นเรื่องทางสติปัญญาไม่ใช่เรื่องสมาธิ สมาธิเป็นเพียงกำลัง งานไม่เกี่ยวกับความรู้ ส่วนวิมังสานี่มันเป็นเรื่องของความรู้แล้วมันก็เลยเป็นกำลังขึ้นมาชนิดหนึ่ง คือเป็นกำลังปัญญา เกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณจำคำไว้อีกสามคำชุดหนึ่งสามคำว่ากายจิตแล้วก็ทิฏฐิ เป็นหลักที่ใช้พูดทั่วไป ในพุทธศาสนาคำว่ากายและคำว่าจิตและคำว่าทิฏฐิ เราทำผิดทำถูกกันอยู่ในสามอย่างนี้ เท่านั้นนะ ไม่มีมากกว่านี้ ไอ้เรื่องกายมันก็กายหรือวัตถุนี่ ไอ้เรื่องจิตมันก็จิตล้วนๆอย่างที่ว่า ในเรื่องทิฏฐินั่นมันความคิดเห็น มันไม่ใช่ตัวจิตหรือตัวสมาธิมันเป็นความคิดเห็นของจิต เราต้องมี กำลังกายนะ ที่ถูกต้องแล้วก็มีกำลังจิตที่ถูกต้องแล้วก็ มีกำลังใจกำลังแรงของใจที่ถูกต้องแล้วก็มีกำลังทิฏฐิ ความคิดเห็นที่ถูกต้อง เราทำผิดเราก็ทำผิดทางกาย แล้วก็ ไม่มีกำลังจิต แล้วก็มีความเห็นผิด เนี่ยความป่วย มันเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้ หรือหลักที่เราพูดกันบ่อยๆมาก่อนนี้ว่าทางกายทางจิตทางวิญญาณนั่นแหละ ทาง physical mental spiritual นี่สามอันนี้ ก็คือทางกายทางจิตทางทิฏฐิ เรามีกายดีมีสุขภาพจิตดีแต่เรายังโง่เรียกว่าเราเสียไปในส่วนทิฏฐิ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมีร่างกายสบายดีมีจิตใจเข้มแข็งปกติดีแต่เราเสียไปในทางทิฏฐิ คือความคิดเห็น คือสติปัญญา นี่ส่วนวิมังสานี่มันก็เป็นเรื่อง ทิฏฐิ ที่ถูกต้องคือเป็นสติปัญญาเป็นปัญญา ถ้าไม่อย่างนั้นไม่เรียกว่าวิมังสา ของอิทธิบาทละ แม้ว่าจะพิจารณาจะสอดส่องอยู่อย่างไรแต่ถ้ามันผิดแล้วมันก็ใช้ไม่ได้ มันยังไม่เป็นวิมังสาขึ้นมา วิมังสาแปลว่าความสอดส่องจริง แต่มันเป็นการสอดส่องที่ถูกต้องจึงจะเรียกว่าวิมังสา ถ้ากำลังโง่กำลัง ผิดอยู่ด้วยความคิดความเห็นแล้วมันก็ไม่ใช่วิมังสามันเรียกว่าวิมังสาไม่ได้มันก็ต้องเรียกมิจฉาวิมังสาไปเลย แล้วมันเป็นไปไม่ได้เพราะคำว่าวิมังสานี่เขาสงวนไว้ใช้ในทางถูกต้องนั่น จึงเป็นเรื่องของปัญญา ปัญญาจริงมันผิดไม่ได้ เพราะเราจึงไม่มีคำพูดว่ามิจฉาปัญญา แต่เรามีคำพูดว่ามิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิด แต่ถ้ามีปัญญาแล้วมันผิดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดถึงว่ามีปัญญาผิด ในวิมังสานี่ก็เหมือนกัน ความถูกต้องทางทิฏฐิและปัญญา เรียกว่าวิมังสา ที่ถ้าจะได้มาอย่างไรมันก็ต้องมาด้วยการพยายามทำการสอดส่องพิจารณาด้วยปัญญาอยู่เสมอ วิมังสาจึงหมายถึงการ พิจารณา สอดส่องอยู่เสมอ นั่นแหละคือการใช้กำลังปัญญา จะเอาอะไรมาสอดส่องปัญญามันก็ต้องปัญญา มันก็ต้องมีปัญญาที่จะใช้ เป็นกำลังปัญญา ถ้าเรามีการใช้กำลังปัญญาอยู่อย่างถูกต้องเสมอมันก็ เป็น อันดับสุดท้ายของความสำเร็จ ของอิทธิบาท ดังนั้นมันจะมีชื่อเรื่องว่าจิตตะหรือว่าวิมังสาอะไรก็ตามเราก็เอาความหมายที่ชัดลงไปว่ากำลังจิตแล้วก็กำลังปัญญา เอาละที่นี่ ก็อยากจะแนะนิดเดียวในข้อที่ว่าชีวิตประจำวันของแต่ละคน เนี่ยมัน ไม่กระจ่าง ไม่อยู่ในรูปที่กระจ่างหรือชัดเจนอย่างนี้ ว่าฉันทะเป็นอย่างไรวิริยะเป็นอย่างไรจิตตะเป็นอย่างไรวิมังสาเป็นอย่างไร มันปล่อยไปตามความคิดนึกชั่วขณะ สามัญญสำนึกชั่วขณะ มันไม่มีการ ทำให้ดีให้ถูก เฉพาะเรื่องทุกๆเรื่องไป เพราะเราไม่ได้รับการสั่งสอนไม่ได้รับการอบรมในเรื่องนี้ เราคิดนึกอะไรโดยสามัญญสำนึก แล้วก็ชั่วขณะที่ผ่านไปตามอารมณ์ที่มากระทบ ตาจมูกหูจมูกลิ้นกายในวันหนึ่งวันหนึ่ง อิทธิบาทไม่มีเลย ไม่ถึงขั้นไม่ถึงความหมายของคำว่าอิทธิบาทเลย มันเป็นอิทธิบาท เด็ก ที่อยู่ในครรภ์แล้วก็ตายอยู่ในครรภ์แล้วแล้วเล่าเล่าไม่คลอดออกมาเป็นคนเป็นผู้ใหญ่เลย ไอ้ที่บางคนประสบสำเร็จในการงานในเงินในเกียรติในชื่อเสียงในนั้นมันก็ ดูเป็นเรื่องฟลุก ความเหมาะสมของคนคนนั้นหรือประเภทนั้นมากกว่า เพราะไม่ได้เคยรับการสั่งสอนที่ชัดเจนอย่างนี้หรือว่ามันฟลุกไปถูกก็โดยบังเอิญ แล้วมันมากมากคนมันก็ต้องมีฟลุกมีถูกโดยบังเอิญนี้ หรือว่าไอ้เรื่องที่ประสบความสำเร็จเรื่องเงินเรื่องเกียรติเรื่องอะไรนี่อย่าเอามาเป็นประมาณ เพราะเป็นฝ่ายผิดฝ่ายอันธพาลฝ่ายบาปมันก็มีได้ เราเลยไม่พูดถึง อิทธิบาทอย่างนี้ ถ้าเราได้บวชได้เรียนในพุทธศาสนาแล้ว ก็ลองเอาไปใช้ถูกต้อง ในการที่มีฉันทะพอใจใช้กำลังกายกำลังจิตกำลังปัญญาให้ถูกต้อง ให้ประสบความสำเร็จ อย่างที่เรียกว่าเราจัดเราทำ เป็นซิสเต็มที่ดี เป็นการ พัฒนาขึ้นมาโดยแท้จริงลืมตาเห็นอยู่อย่างไร นี่จึงจะเรียกว่า มีอิทธิบาท วันนี้เราก็พูดกันได้แต่เพียง ข่าวเงื่อน ของอิทธิบาท สองข้อสุดท้าย อย่างนี้ เวลาของเราก็หมด